สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะวันนี้จะมาเล่นเกม แต่งตัวแม่เอลซ่ากันนะคะมาเริ่มเล่นกันเลย นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาดอกไม้ ใส่เข้าไปในอ่างน้ำนี่ เทใส่ลงไปแล้วก็ เอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเป็นขวดขวดโอเค ใส่จนเสร็จแล้วแล้วก็ นี่ ทา อ๋อ มาร์กหน้า อ่ะแล้วก็จึ๊บ จึ๊บ ล้าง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  กดตรงผม แล้วก็ น้ำก็จะฉีดแล้วก็ ใส่ยา เทเทเทแล้วก็เอามือลูบเนี่ยลูบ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  ก็ล้าง ล้าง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 โอเค แล้วก็เอาไดร์เดา ไดร์เดา ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่า เป่าเป่าเป่าโอเคจนผมแห้ง นี่ผมแห้งแล้วแล้วก็ กดทิ้ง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 ให้หมดดอกไม้แล้วก็ไป ทำไงต่ออ๋อแต่งตัว มาร์กหน้าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มาร์กหน้านะคะ ทาครีม อะไรก่อนดี ทาลิปสติกดีกว่าลองให้หมดทุกสีเลย สีแรกสวยสีที่สอง <laughs> ปากเป็นน้ำแข็งเลย สีที่สามก็สวย สีที่สี่ก็สวยสีที่ห้าก็สวยขอเป็นสีที่ห้าแล้วกันนะคะเพราะว่าน่ารักอยู่แล้ว ก็ทาแป้งหน้านี่ สีแรกก็น่ารักสี สวยหมดทุกสีเลยยกเว้นสีม่วง <laughs> สีม่วงแก้มแดงแหละโอ้ย สีม่วงสวยนะคะเนี่ย ขอเป็นสีม่วงแล้วกันก็สวยนะคะเนี่ยสีม่วง แล้วก็อันนี้ ขอเป็นอันนี้แล้วกันแล้วก็ ทาขนตา ของเรา อันนี้หรือเปล่า ลองให้หมดเลยดีกว่า นี่ สวยหมดเลย ขอเป็นอันนี้ละกันแล้วก็ เขียนคิ้ว อันไหนดี ลองให้หมดเลย อันนี้ละกันแล้วก็ ไปเลย นี่แล้วก็จะมาแต่งตัว ลองทรงผมให้หมดเลยดีกว่า นี่ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ โอเคแล้วก็ ใส่ตุ้มหูลองให้หมดเลย อืม อ๋อ เราไม่ได้ใส่นะคะเนี่ยแล้วก็เลิกกับหูเลย ถ้าเป็นอันละกันอันนี้ แล้วเราก็ใส่ใจคอเราจะใส่อันไหน อันนี้ไหมคะหรือว่าเอาอันไหนดีอันนี้แหละค่ะสวยแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองแล้ว นี่อ๋อใส่ชุดชุดใหญ่อะ <laughs> ชุดน่ารักนะคะแต่ว่ามันใหญ่อะ ลองให้หมดเลย ขอเป็นชุดอันนี้ละกันนะคะสวยเลย ก็ใส่รองเท้า โอ้โห สวยหมดเลยอันนี้ละกัน โอเคแล้ว ก็ แล้วก็ อันไหนนี่ อ๋อเอานี้ดีกว่าแล้วก็ อันนี้ นี่ แม่เอลซ่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย